เมื่อเพื่อนบ้านตกใจโครงสร้างพื้นฐานของไทย บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นถนนที่ใหญ่โตมากๆ ถึงกับตั้งคำถามกันเลยว่า ถนนหนทางสำหรับการสัญจรของรถยนต์มันจำเป็นต้องไปอยู่สูงเหยียดฟ้าขนาดนั้นเลยหรือ โดยเรื่องนี้มันเริ่มมาจากโพสต์ของชาวกัมพูชาคนหนึ่งนะครับ ก็บอกว่าถนนในเมืองไทยนั้นใหญ่โตมากๆ จนบางทีก็ทำให้รู้สึกสับสนในเส้นทางของการเดินทาง แล้วยังบอกเพิ่มเติมอีกนะครับว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยเขามองว่านี่แทบจะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นถนนที่ใหญ่โต เคยเห็นแต่ในโลกของภาพยนตร์ ผมเคยเห็นสิ่งเหล่านี้ในภาพยนตร์ที่ถ่ายทำในสหรัฐอเมริกาในเมืองใหญ่ๆ แต่พอได้เห็นทางด่วนในกรุงเทพ มันใหญ่กว่าภาพที่คิดเอาไว้มากๆเลย ที่สำคัญผู้คนก็ขับรถสัญจรไปมากันอย่างรวดเร็วด้วย บนถนนเส้นทางที่เป็นเส้นทางลอยฟ้าอยู่แบบนั้น ผมยังไม่เคยมีโอกาสได้ลองขับขี่ด้วยตนเอง แต่ผมเดินทางด้วยรถทัวร์และได้มีโอกาสผ่านเส้นทางที่จำเป็นต้องขึ้นทางด่วน ถนนนั้นสามารถทำให้เห็นทิวทัศน์ของตัวเมืองที่ยาวไกลออกไปสุดลูกหูลูกตา ความเป็นจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมเคยเห็นกรุงเทพเฉพาะในโทรทัศน์เท่านั้น ผมเคยเห็นเมืองแห่งนี้ผ่านละครที่ผมเคยดูมาตั้งแต่เด็กๆ จนกระทั่งผมมาเห็นด้วยตาจริงๆ มันตื่นเต้นมากๆ มันไม่ต่างจากภาพที่เห็นในโทรทัศน์เลยทีเดียว แต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายก็คือถนนหนทางที่บ่อยครั้ง เรามักจะขึ้นบนถนนที่เป็นเส้นลอยฟ้า และก็วิ่งผ่าไปใจกลางเมืองต่างๆ ผมไม่รู้นะว่าเราไปที่ไหนบ้าง แต่ความรู้สึกมันเหมือนราวกับว่าเรากำลังผ่านในย่านที่สำคัญของประเทศแห่งนี้ที่อยู่ใต้ถนนลงไปต้องบอกว่าความรู้สึกในครั้งแรก มันแตกต่างจากเมืองอื่นๆในภูมิภาคจริงๆนะ ผมเคยไปนครโฮจิมินห์มาแล้ว แต่ก็ไม่เคยรู้สึกถึงขั้นนั้นเลย ความรู้สึกตอนไปกรุงเทพครั้งแรก เมืองแห่งนี้ให้ความรู้สึกที่มีอะไรที่น่าสำรวจมากกว่า ซึ่งความคิดเห็นนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ต่อในคอมเมนต์นี้นะครับในเพจนี้เอง ก็มีคนเข้ามาบอกนะครับว่าเหตุผลนั้นอาจเป็นเพราะว่าทางด่วนในกรุงเทพมันให้ความรู้สึกเหมือนว่าคุณได้นั่งรถชมเมือง บรรยากาศในตัวเมืองทั้งๆที่มาถึงในครั้งแรกดังนั้นหลายๆคนก็ตกตะลึงเป็นพิเศษ กลับกันพอมองดูในเมืองอื่นๆ ถ้าไม่ใช่เมืองระดับสิงคโปร์หรือว่ากัวลาลัมเปอร์ แม้แต่เมืองใหญ่ของเวียดนามก็ไม่ได้มีมิติในการเดินทางที่เป็นแบบนั้นในตัวเมือง สิ่งที่คุณเห็นอยู่มันคือการเดินทางบนทางด่วนที่เป็นถนนที่ลอยอยู่บนโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย ไม่ใช่ถนนที่วิ่งอยู่บนดิน ขณะที่เมืองใหญ่ของเวียดนามอย่างนครโฮจิมินห์เส้นทางส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นถนนที่วิ่งบนดิน ดังนั้นคุณก็เลยไม่ได้เห็นบรรยากาศรอบๆของตัวเมืองมากนัก ความตื่นเต้นในการมองเห็นสิ่งต่างๆ มันก็เลยมีน้อยกว่าก็แค่นั้น โดยบางคอมเมนต์นะครับก็เข้ามาตอบกลับสั้นๆนะว่าความรู้สึกตอนที่ไปกรุงเทพครั้งแรกของผมก็เป็นแบบนั้นด้วยเช่นกัน เราได้มีโอกาสนั่งรถบนทางด่วนด้วย ได้เห็นบรรยากาศในตัวเมือง มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้มาเห็นของจริงเข้าซะแล้ว ขณะที่คอมเมนต์ในมุมที่มองต่างกันนะครับ ก็บอกว่า คุณไปที่นั่นในฐานะคนที่ไปทำงานที่นั่นใช่หรือไม่ แน่นอนคุณอาจจะได้เห็นมุมมองต่างๆเกี่ยวกับตัวเมืองของประเทศไทย แต่สำหรับผมแล้วผมไม่ได้ตื่นเต้น ผมรู้สึกตื่นเต้นกับความเปลี่ยนแปลงกับตัวเมืองต่างๆในกัมพูชาซะมากกว่าพนมเปญทุกวันนี้ก็ไม่ต่างจากกรุงเทพแล้ว ตึกสูงก็มีให้เห็นเยอะขึ้นกว่าแต่ก่อน ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับมีคอมเมนต์ของผู้คนในประเทศอื่นๆด้วยนะครับทางฝั่งของชาวเวียดนามเองนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งก็ลืมเล่าไปนะครับว่าโพสต์ต้นทางเนี่ยมันเริ่มมาจากการพูดถึงเส้นทางที่เป็นทางด่วนนะครับที่เป็นของประเทศต่างๆนะครับทีนี้มันก็เลยมีคนมาคอมเมนต์พูดถึงทางด่วนในไทยนะครับซึ่งก็มีเพื่อนบ้านของเรานะครับก็เข้าไปคอมเมนต์กันโดยคอมเมนต์ของทางฝั่งชาวเวียดนามเองนะครับก็บอกว่าจุดนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้ไทยดูแตกต่างไปจากเวียดนามอยู่นะตอนนี้โครงสร้างพื้นฐานของพวกเขานั้นไปไกลกว่ามากไม่เหมือนกับว่าเวียดนามของเราเองมีตึกสูงเกิดขึ้นมีความทันสมัยเกิดขึ้นแต่มันเป็นภาคส่วนของเอกชนซะมากกว่าแต่ถ้าเป็นโครงสร้างพื้นฐานความทันสมัยแบบนั้นผมไปเห็นกับตาที่เมืองไทยพวกเขาไปไกลกว่ามาก ขณะที่ชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่าเวียดนามเองก็จะพัฒนาเติบโตไปเป็นแบบนั้นได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นต้องให้เวลากับเวียดนามสักหน่อยแต่ดูจากภาพแล้วโครงสร้างพื้นฐานของไทยดูอลังการและก็ดูทันสมัยมากจริงๆสิ่งที่ผมสนใจมากกว่าระบบทางด่วนที่เห็นในไทยผมสนใจการมีรถไฟฟ้าแบบนั้นให้กับตัวเมืองของเราทั้งในฮานอยที่มันจะสามารถทั่วถึงได้มากกว่านี้และต่อยอดไปได้อีกและก็นครโฮจิมินห์นั่นยิ่งเป็นเมืองที่ผมอยากให้รถไฟฟ้าในตัวเมืองเกิดขึ้นในเร็ววัน ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าเวียดนามควรจะมีถนนที่เป็นแบบไทยมากกว่าก็คือทางยกระดับนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าทางยกระดับแบบไทยน่าจะช่วยแก้ปัญหาการจราจรในเวียดนามได้นะแต่สำหรับประเทศอื่นๆผมคิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องสร้างอะไรแบบนั้นหรอกเพราะถนนบนดินแบบนั้นก็น่าจะเพียงพอและก็เหมาะสมกับการพัฒนาเพราะมันต้องใช้งบประมาณที่สูงมากๆแต่เวียดนามมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งเหล่านี้เพราะลำพังถนนของเวียดนามมันก็แออัดหนาแน่นมากๆแล้วพวกเขาจะต้องทำเหมือนไทยจะเห็นได้ว่าตอนที่เราไปที่เมืองไทยการจราจรจะมีในส่วนที่หนาแน่นอยู่เหมือนเดิมแต่ถ้าว่าพวกเขามีทางเลือกในการเดินทางแม้ว่าจะมีปัญหารถติดแต่ก็มีทางเลือกในการเดินทางที่ไปบนเส้นทางยกระดับได้ ทางฝั่งของชาวอินโดนีเซียนะครับก็บอกว่าจาการ์ตาก็มีสิ่งนี้แล้วนะมันก็เป็นสิ่งที่เห็นได้ที่จาการ์ตาแต่จาการ์ตาเองก็ยังเจอปัญหารถติดเหมือนเดิมอยู่ดีสำหรับผมคิดว่าถ้ามีการใช้รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่เยอะอยู่บนท้องถนนและขนส่งสาธารณะยังไม่ได้ดีพอการแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัดคุณต้องมาดูที่จาการ์ตาเลยมันยังเป็นไปไม่ได้อยู่ดีต่อให้เรามีเส้นทางทางเลือกในการเดินทางมากมายแค่ไหน ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่า สิ่งที่จาการ์ตาขาดก็คือรถไฟฟ้าในตัวเมืองที่เป็นแบบกรุงเทพณตอนนี้ต่างหากสำหรับผมคิดว่ารถไฟฟ้าที่ผมเจอในเมืองไทยนั้นค่อนข้างจะลงตัวกว่ามากเลย ขณะที่คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าคุณอย่าพูดแบบนั้นกับอินโดนีเซียสิพวกเขาเป็นชาติแรกไม่ใช่เหรอที่มีรถไฟความเร็วสูงไม่เหมือนกับว่าพวกเขาข้ามขั้นไปเลย ขณะที่คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่าหากพูดถึงถนนที่ใหญ่โตก็ต้องยกให้เพื่อนบ้านทางฝั่งไทยจริงๆ อย่างไรก็ตามกัมพูชาถ้าจะทำผมคิดว่าเมืองของเราก็สามารถมีแบบนั้นได้ โดยเฉพาะพนมเปญที่มีประชากรที่เยอะ เราก็น่าจะสามารถทำสิ่งนั้นได้ด้วยเช่นกัน แต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำ อีกมุมหนึ่งผมมองว่าทางยกระดับมันอาจจะทำให้เสียทิวทัศน์ในตัวเมืองก็เป็นได้ ไม่เช่นนั้นก็คงเห็นเต็มเวียดนามแล้วแหละ สำหรับผมมองว่าเวียดนามเองก็มีศักยภาพที่จะทำ แต่พวกเขาอาจจะต้องการคงความเป็นเมืองแบบดั้งเดิมหรือไม่ ผมก็ไม่แน่ใจอยู่เหมือนกันนะสำหรับผมมองไปที่เมืองทางฝั่งของยุโรปก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีทางยกระดับอยู่เยอะแยะเต็มเมืองอยู่เต็มไปหมดอะไรแบบนั้นเลย ดังนั้นวิถีของการพัฒนาก็แล้วแต่ว่าแต่ละเมืองต้องการที่จะพัฒนาไปในทิศทางไหน แต่ในเรื่องของความอลังการต้องยกให้ไทยเลย มันเหมือนกับว่าพวกเขาสร้างสิ่งต่างๆให้ดูอลังการเข้าไว้ และก็ทำได้สำเร็จ ซึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า นั่นเป็นสิ่งที่ต่างชาตินักท่องเที่ยวตื่นเต้นกันมากเลยนะ คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เห็นอยู่ในกรุงเทพในแง่ของความทันสมัยเอง หรือในแง่ของความเป็นเอกลักษณ์แบบดั้งเดิมเอง ทั้งสองอย่างอยู่ควบคู่กัน และนั่นเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนตื่นเต้นกับเมืองแห่งนี้มากกว่าเมืองอื่นๆในภูมิภาค มันก็เป็นเพราะเหตุผลนี้เลย โดยคอมเมนต์ถัดมานะครับของชาวสิงคโปร์ก็เข้ามาตอบกลับนะครับ เขาก็บอกนะครับว่า นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมชอบกรุงเทพของไทยมากที่สุด นั่นคือส่วนที่ทำให้กรุงเทพไม่เหมือนเมืองอื่นๆ ไม่ได้เหมือนกับกัวลาลัมเปอร์ หรือไม่เหมือนแม้แต่สิงคโปร์ แต่ขณะเดียวกันหลายสิ่งหลายอย่างในกรุงเทพก็มีโดยพื้นฐานเหมือนเหมือนกับเมืองที่ทันสมัยมากๆอยู่บ้าง สิ่งที่ทันสมัยส่วนที่ทันสมัยของกรุงเทพยังคงมี นั่นคือทำให้ผมปรับตัวได้ง่าย ขณะเดียวกันอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ค่อยไปเมืองของประเทศเพื่อนบ้านของไทยมากนัก เหตุผลเป็นเพราะว่าผมไม่ค่อยชินกับความที่มันไม่ค่อยมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากนัก บางทีมันลำบากในการเดินทางจนเกินไป แต่พอไปที่กรุงเทพของไทยเรายังพอคาดหวังการเดินทางที่สะดวกในแบบสิงคโปร์ได้อยู่บ้าง อย่างในเวียดนามเอง ผมไปเมืองของเวียดนามเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เหตุผลก็คือผมปรับตัวกับที่นั่นได้ยากจนเกินไป ผมไม่ค่อยชินเลยกับการข้ามถนนแบบนั้น แน่นอนว่าการข้ามถนนที่เมืองไทยอาจจะน่ากลัวนะ แต่การข้ามถนนของเวียดนามนั้นแปลกจากวิถีในแบบมาตรฐานสากลไปเลยอะและบางครั้งมันก็ทำให้ผมเผลอที่จะทำอะไรในแบบที่ผมเคยชิน ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าเวียดนามปรับตัวได้ยากกว่าเมืองไทยมาก ขณะที่คอมเมนต์ของเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้มาจากประเทศไหนนะคนนี้ เขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าถนนที่เป็นทางยกระดับของไทยนั้นใหญ่โตมากจริงๆ ผมเชื่อว่านั่นน่ะใหญ่โตกว่าของในเมืองที่พัฒนาหรือว่าเป็นเมืองที่มีรายได้ต่อหัวที่สูงกว่านี้ซะด้วยซ้ำนะ อย่างที่คอมเมนต์ก่อนหน้าได้บอกเอาไว้ว่าประเทศทางฝั่งยุโรปยังไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้เลยแต่เมืองไทยน่ะมีไปแล้ว ดังนั้นมันหมายความว่าพวกเขาทันสมัยได้มากกว่าหลายๆเมืองในยุโรปซะอีก มันน่าทึ่งมากๆ ประเทศไทยยังไม่ได้เป็นประเทศพัฒนาแล้วซะด้วยซ้ำนะ แต่ความทันสมัยเหล่านี้กลับปรากฏให้เห็นได้มากกว่าประเทศที่คนร่ำรวยกว่า ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีคอมเมนต์อื่นๆนะครับเข้ามาโต้แย้งกันเล็กน้อยนะครับก็ลองฟังกันดูนะครับ โดยคอมเมนต์ที่เข้ามาโต้แย้งนะครับก็บอกว่า บางทีอาจจะเป็นเพราะประเทศที่ร่ำรวยเหล่านั้น พวกเขาไม่ได้มีการใช้รถบนท้องถนนเยอะหรือไม่ อันที่จริงการพัฒนาถนนที่มันทันสมัยมากกว่าประเทศที่ร่ำรวยกว่ามันมีเหตุผลหลายอย่างเลยนะ อย่างเช่นในเมืองแห่งนั้นอย่างในเมืองอย่างกรุงเทพเอง อาจจะเป็นที่นิยมในการใช้รถยนต์บนท้องถนน การขับขี่อาจจะเป็นที่นิยมมากกว่าการใช้ขนส่งสาธารณะ หรือไม่ก็จำนวนรถยนต์ที่มีอยู่เยอะแยะมากมายมหาศาล มันก็เลยเป็นความจำเป็นที่จะต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของถนน เกี่ยวกับเรื่องของทางยกระดับในระดับที่สูงกว่าเมืองทางฝั่งยุโรปที่คุณอาจจะหมายถึงผมไม่รู้ว่าคุณหมายถึงเมืองไหนนะ แต่ขณะเดียวกันเมืองทางฝั่งยุโรปแม้ว่าบางเมืองผู้คนรายได้ต่อหัวจะสูง แต่ถ้าว่าความนิยมในการใช้รถยนต์อาจจะน้อยกว่า รถยนต์บนท้องถนนก็อาจจะน้อยกว่าด้วย จำนวนก็อาจจะน้อยกว่า แต่ขณะเดียวกันพวกเขาอาจจะใช้ขนส่งสาธารณะหรือไม่ นั่นจึงทำให้จำนวนรถยนต์จึงน้อยกว่า ความจำเป็นที่จะต้องมาพัฒนาทางยกระดับ นอกจากทางที่อยู่บนพื้นดินปกติแล้วต้องมีทางยกระดับด้วยเนี่ย มันก็เลยไม่มีความจำเป็นจะต้องลงทุนในส่วนนั้น ขณะที่บางคนนะครับก็โต้แย้งอีกทีนะครับก็บอกว่า เมืองทางฝั่งยุโรปที่คุณหมายถึงนี่เมืองอะไรช่วยเจาะจงหน่อยได้ไหม แต่ถ้าคุณไปดูที่เมืองที่เป็นเมืองแม่เหล็กหรือเป็นเมืองใหญ่ๆจริงๆ คุณก็พบว่าทางยกระดับแบบนี้มันก็มีกันแทบทุกเมืองนะ มันมีแทบทุกเมืองเลย ทีนี้คุณลองไปดูที่เมืองใหญ่ๆทางฝั่งสหรัฐอเมริกาบ้างแล้วกัน ผมคิดว่าโมเดลของทางยกระดับนี้ก็มาจากเมืองใหญ่ๆ เหล่าบรรดาเมืองใหญ่ๆของสหรัฐอเมริกาซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าบางประเทศไม่มีมันก็ไม่ใช่ แต่ถ้าเมืองแห่งนั้นใหญ่จริงยังไงก็มี ทีนี้มันต้องดูประเด็นในเรื่องของจำนวนประชากรด้วย คือถ้าจำนวนประชากรในเมืองมีเยอะมากๆ มันก็จำเป็นต้องสร้างอยู่แล้ว เพราะยังไงถนนมันก็ไม่สามารถที่จะเพียงพอได้ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าไทยก็มีลักษณะที่คล้ายกับสหรัฐอเมริกาอยู่บ้างนะ ตรงที่พวกเขานิยมใช้รถยนต์กันเยอะ ที่อเมริกาพวกเขาก็นิยมใช้รถยนต์ด้วยเช่นกัน ดังนั้นการลงทุนของภาครัฐเองก็จะเน้นไปที่โครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวกับถนน มันก็เลยเป็นส่วนที่มีการลงทุนเป็นพิเศษแค่นั้นเอง ขณะที่คอมเมนต์ของชาวมาเลเซียนะครับ ชาวมาเลเซียก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ก็บอกว่า สิ่งที่พวกคุณพูดถึงกันอยู่เนี่ยโครงสร้างพื้นฐานทางยกระดับอะไรแบบไทยเนี่ย แน่นอนผมรู้สึกว่าในกรุงเทพก็ใหญ่โตแล้วก็ดูเยอะแยะอยู่เต็มไปหมดนะผมไม่รู้ว่าระยะทางมันเท่าไหร่ แต่ดูด้วยตาผมก็มีความรู้สึกว่ามันก็เยอะกว่าในกัวลาลัมเปอร์ของเราซะด้วยซ้ำ แต่ในอีกมุมนึงก็เป็นเพราะว่ากัวลาลัมเปอร์ของเราจำนวนรถก็ไม่ได้เยอะด้วย คุณลองเทียบด้วยสายตาได้ได้ ผมไปที่กรุงเทพผมยังตกใจเลยว่ารถมันจะเยอะไปไหน รถยนต์เยอะกว่าในกัวลาลัมเปอร์มากเลยทั้งนั้นที่พวกเขาไม่ใช่ประเทศที่มีระดับการพัฒนาที่สูงกว่ามาเลเซีย แต่ผมไปกรุงเทพผมยอมรับเลยว่าผมตกใจมากที่จำนวนรถยนต์บนท้องถนนมันเยอะกว่าที่คาดเอาไว้มาก ในตอนแรกผมคิดว่ารถยนต์ในกรุงเทพก็อาจจะไม่ได้เยอะไปกว่ากัวลาลัมเปอร์อะไรขนาดนั้น แต่ดูจากจำนวนประชากรที่เยอะและเมืองขนาดใหญ่ผมก็คิดว่าพวกเขาอาจจะมากกว่านี้สักหน่อยแต่เห็นของจริงแล้วโอ้โห แม้แต่บนทางยกระดับยังรถติดได้เลยนั่นคือประสบการณ์ตรงที่ผมเจอ คอมเมนต์ถัดมานะครับก็เข้ามาบอกว่าแน่นอนว่าถนนหนทางในกรุงเทพต้องใหญ่ได้มากกว่ากัวลาลัมเปอร์อยู่แล้ว นั่นเป็นเพราะขนาดเมืองที่เป็นมหานครแล้วก็ใหญ่โตมากๆ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการพัฒนาผมคิดว่ากัวลาลัมเปอร์ของคุณก็ไม่ธรรมดานะ ก็ทำได้ดีไม่แพ้กรุงเทพเลย แต่เพียงแต่ว่าเมืองของคุณเล็กมากเท่านั้น คือผมเที่ยวในกัวลาลัมเปอร์เพียงหนึ่งสัปดาห์มันก็เที่ยวได้ครบหมดแล้ว ผมไม่มั่นใจนะว่าสิงคโปร์ผมยังอยู่นานกว่านี้ในการสำรวจในการท่องเที่ยว แต่กัวลาลัมเปอร์ผมใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ซึ่งคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่านั่นเป็นเพราะกัวลาลัมเปอร์ก็เล็กที่สุดนั่นเอง ขนาดพื้นที่ถ้าคุณไม่ได้ไปปริมณฑลหรือไปพื้นที่รอบๆรอบนอกออกไปอีก คุณก็จะรู้สึกว่าเออมันก็มีอยู่แค่นั้นนั่นแหละ แต่กรุงเทพพอรวมตัวกรุงเทพเองแล้วก็ปริมณฑลเข้าไป คุณจะรู้สึกเลยว่าทำไมฉันสำรวจไม่สิ้นสุดสักทีทำไมการสำรวจมันช่างยาวนานขนาดนี้ และมาทีไรมันไม่เคยซ้ำกันสักครั้ง คุณจะกลับมากรุงเทพอีกครั้งแล้วก็ไปสถานที่ใหม่ๆในกรุงเทพและปริมณฑลได้เรื่อยๆเอาแค่เฉพาะในโซนรอบๆกรุงเทพเท่านั้น คุณก็จะเห็นได้เลยว่าคุณจะไปสถานที่ใหม่ๆได้เรื่อยๆทุกครั้งที่กลับมาโดยที่มันแทบจะไม่ซ้ำกัน และเที่ยวยังไงมันก็ไม่หมดสักที คอมเมนต์ถัดมานะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่านั่นจึงทำให้กรุงเทพเติบโตทางด้านการท่องเที่ยวมากกว่ากัวลาลัมเปอร์ได้ด้วย และก็มากกว่าเมืองอื่นๆในภูมิภาคได้ด้วย เหตุผลสำคัญก็เพราะว่าเป็นมหานครขนาดใหญ่เลย ผมคิดว่ามีอะไรให้ทำมากกว่าในสิงคโปร์อย่างแน่นอน ขณะเดียวกันผมก็ไม่ค่อยได้ไปทางฝั่งของพนมเปญหรือแม้แต่เมืองของเวียดนามมากนัก แต่ผมจำได้ว่าไม่มีเมืองไหนที่เป็นได้แบบกรุงเทพเลยทั้งๆที่พวกเขาก็เป็นเมืองที่อยู่ใกล้กันถ้าเทียบกับในระดับภูมิภาค แต่ไม่มีเมืองไหนที่คล้ายกับกรุงเทพได้เลย ผมลองไปที่พนมเปญที่บอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดูคล้ายกัน วัฒนธรรมวัดวาอารามสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆ ที่อาจจะดูคล้ายๆกันอยู่บ้างอิทธิพลคล้ายๆกัน แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกที่คล้ายกันเลย ซึ่งคอมเมนต์นี้นะครับก็มีคอมเมนต์ทางฝั่งเพื่อนบ้านเข้ามาตอบกลับนะครับเขาก็บอกว่ามันต้องบอกว่ากรุงเทพไม่มีเมืองไหนจะคล้ายได้เลยต่างหากแม้แต่เมืองของไทยเอง เพราะฉะนั้นคุณอย่าได้เปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านเลย คุณอย่าเปรียบเทียบกับเมืองอื่นของเพื่อนบ้าน เมืองของเพื่อนบ้านแม้ว่าจะมีวัดวาอารามหรืออะไรต่างๆ ที่เป็นวัฒนธรรมคล้ายๆกัน แต่มันก็ไม่ได้เหมือนกันเสียทีเดียว คุณต้องลองมาเที่ยวแต่ละที่เนี่ยมีเอกลักษณ์ของตนเองนะ คือแม้ว่าจะมีอิทธิพลคล้ายๆกัน อย่างที่คุณมองมาแบบจากมุมมองของภายนอก แต่ถ้าคุณเที่ยวจริงๆ คุณจะพบว่าแต่ละเมืองนั้นก็แตกต่างเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ผมบอกเรื่องนี้เพราะพูดอย่างเป็นกลาง แม้แต่คุณไปเที่ยวเมืองของไทย คุณก็จะเจอว่าไม่มีเมืองไหนที่เป็นได้แบบกรุงเทพ ไม่มีเมืองไหนเหมือนกรุงเทพไปซะครบทุกอย่าง ไม่มีเมืองไหนที่เป็นได้แบบนั้นแน่นอน เพราะกรุงเทพเป็นส่วนผสมของความทันสมัยกับความดั้งเดิมที่อยู่ด้วยกันอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งถ้าหากพูดถึงทางด้านการท่องเที่ยว ผมก็ชื่นชมที่เมืองของพวกเขาทำได้ดี แต่ถ้าเป็นในด้านอื่นๆ คุณต้องลองเที่ยวแต่ละเมืองดู แต่ละเมืองน่ะมีเอกลักษณ์ของตนเองต่างหาก เพราะฉะนั้นอย่าได้คาดหวังเลยว่าให้เมืองอื่นๆจะต้องเหมือนกรุงเทพได้ มันไม่มีเมืองแบบนั้นหรอก และเหมือนกับว่าเรื่องนี้นะครับคอมเมนต์ของคนอื่นๆก็เข้ามาแสดงความเห็นเพิ่มเติมนะครับเขาก็ให้ความเห็นเหมือนกันนะครับว่า แม้แต่เชียงใหม่ของไทยก็ยังไม่คล้ายกับกรุงเทพเลย เพราะฉะนั้นคุณต้องลองสำรวจเมืองอื่นๆในภูมิภาคให้มากกว่านั้นจะเห็นได้ว่าคอมเมนต์ในช่วงหลังๆนะครับก็เริ่มออกไปเรื่องอื่นกันแล้วนะครับ คือจะไม่พูดถึงเรื่องของถนนกันแล้ว แต่ก็กระจายไปถึงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆนะครับจนมาถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวเข้ามาแล้ว ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่าสิ่งที่คุณกำลังพูดคุยกันอยู่ มันก็เหมือนเป็นคำตอบด้วยนะว่าทำไมเมืองอื่นๆในภูมิภาคถึงไม่สามารถไต่ความนิยมทางด้านการท่องเที่ยว มาเทียบเคียงกับกรุงเทพได้เลย คือต่อให้บอกว่ามันไม่เหมือนกับกรุงเทพเมืองอื่นๆมีเอกลักษณ์ของตนเองอะไรแบบนั้น แต่มันก็เริ่มมีคำตอบที่แน่ชัดแล้วแหละว่าทำไมกรุงเทพถึงได้รับความนิยมสูงสุดยังจะเห็นได้ว่าพวกเขาสามารถนำเสนอโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยได้ โดยที่ยังไม่ต้องเป็นในระดับประเทศที่ทันสมัยอะไรมากมาย หรือเป็นประเทศที่มีระดับรายได้ที่สูง จะเห็นได้ว่าเมืองที่มีการพัฒนามากกว่านี้ยังไม่ได้มีโครงสร้างพื้นฐานที่ล้ำสมัยได้แบบกรุงเทพเลย แต่กรุงเทพก็สามารถมอบประสบการณ์แบบนั้นที่ทันสมัยมากๆให้กับนักท่องเที่ยวได้ และหลังจากนั้นพวกเขาก็เสิร์ฟความเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมในแบบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เข้าไป ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ประเทศอื่นๆ ก็มีอยู่เหมือนกัน แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเมืองของประเทศอื่นๆ มีสิ่งเหล่านี้ แต่พวกเขาไม่สามารถนำเสนอความล้ำสมัยหรือความสะดวกสบายเข้าไปได้ ซึ่งในเรื่องนี้เองนะครับก็ได้รับการโต้แย้งจากในมุมมองของชาวเวียดนามนะครับ ซึ่งชาวเวียดนามนะครับก็เข้ามาโต้แย้งว่าอันที่จริงมันเกิดจากการที่ไทยนะมีการพัฒนาแบบรวมศูนย์ต่างหาก นั่นหมายความว่าเมืองของพวกเขามีศูนย์กลางของการพัฒนา ทีนี้คุณมองกลับมาที่เวียดนามสิ เวียดนามศูนย์กลางพัฒนาอยู่ที่ตรงไหนล่ะ มันแทบจะไม่แน่ชัดนะว่าอยู่ตรงไหน สิ่งที่ผมเห็นปัญหาอยู่นะตอนนี้ก็คือฮานอยนั้นได้รับความนิยมทางด้านการท่องเที่ยว ฮานอยนั้นสามารถนำเสนอความดั้งเดิมได้ แต่ขณะเดียวกันไอ้ความล้ำสมัยนะมันก็ไปอยู่ที่นครโฮจิมินห์ซะอย่างนั้น อันนี้คือความรู้สึกของผมนะ เมื่อมองที่เวียดนามของเรา ในขณะที่ประเทศไทยพวกเขามีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในเมืองเมืองเดียว โดยที่มันไม่ต้องแยกออกจากกัน คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าแต่ฮานอยเองก็มีรถไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ อย่างไรก็ตามถ้ามีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าที่สะดวกมากกว่านี้มีระยะทางที่ไกลกว่านี้ครอบคลุมทุกพื้นที่ ผมเชื่อว่าฮานอยก็จะมีเสน่ห์ในแบบของตนเอง และก็มีความล้ำสมัยไปในตัวได้เหมือนกัน โดยชาวเวียดนามคนก่อนหน้านะครับก็เข้ามาตอบกลับว่า ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็เป็นไปได้จริงนะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่า เมืองไทยนั้นก็ไปข้างหน้าอีกมากกว่านั้นด้วยเช่นกัน ผมคิดว่าถ้าถึงตอนนั้นประเทศไทยก็คงได้รับความนิยมทางด้านการท่องเที่ยว และก็สามารถสร้างความนิยมได้มากกว่านี้แน่ๆ กว่าเราจะมีรถไฟที่มันครอบคลุมได้มากกว่าที่เป็นอยู่ณตอนนี้ กว่าที่จะล้ำสมัยได้เทียบเท่ากับกรุงเทพที่เป็นอยู่ณตอนนี้ ผมคิดว่าพวกเขาก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยเช่นกัน และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้นะสามารถกดติดตามกันได้นะครับแล้วก็รับชมกันต่อในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ